สวัสดีค่ะ น้ำอิงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ น้ำอิงก็ มีโอกาสได้ประดิษฐ์ทำกระทงเองนะคะ กระทงของน้ำอิงก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่น้ำอิงก็ตั้งใจทำมากนะคะ มีคนถามซื้อต่อเมื่อกี้เดินเข้ามานะคะ ถามซื้อต่อ 10,000 นะคะ น้ำอิงบอกว่า 20,000 เงินสดตอนนี้เลย แล้วเขาก็เดินหายไปเลยค่ะ <laughs> โอเค ตามน้ำอิงไปลอยกระทงกันนะคะไป ตรงนี้เขาลงได้ไหมอ่ะ อุ้ยมันเป็นแบบคล้ายๆ jumper อะค่ะ โอเค มาเลยทุกคน ก็อันนี้เป็นคลองใกล้บ้านน้ำอิงนะคะ มีเรือผ่านมาด้วยนะคะ วันนี้น้ำอิงก็ถือโอกาสมาให้พร FC ของน้ำอิงด้วยนะคะ ก็ขอให้ FC น้ำอิงเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เป็นที่รักที่เอ็นดูที่เมตตาต่อคนที่พบเห็นนะคะ และที่สำคัญก็คือขอให้ FC ติดตามน้ำอิง <laughs> ไปจนแก่เลยนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไร ให้แทนคำขอบคุณนะคะ ก็วันนี้จะให้ FC นะคะลอยกระทงด้วยกันนะคะ ขอพรเลยนะคะ พร้อมกับน้ำอิงเลยนะ FC อ้าวไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเค้กวันเกิดจะเป่า <laughs> โทษที โอเคค่ะ คน เดี๋ยวเรือจะมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะกระเพื่อมอีกนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอยกันเลยเนาะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงลอยกระทง